สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใครที่อยากบอกความในใจถึงคุณ เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ การทำนายอาจตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าดูดวงแบบรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่ง รับแต่พลังงานบวกๆดีๆไปค่ะ สิ่งไหนไม่ดีอย่าเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ และอย่าเอาคำทำนายนี้ไปตัดสินเรื่องสำคัญใดๆในชีวิตนะคะ ไพ่ออราเคิลรักบอกด้วยค่ะ ใครที่อยากบอกความในใจถึงคุณ รักในโลกเสมือน คนที่อยู่ไกล อยู่ห่างอยู่ไกลจากคุณนะคะ เป็นรักในโลกเสมือน รักในความฝัน ไกลกันห่างกัน รักออนไลน์ รักทางไกล เขาอยู่ไกลจากคุณนะคะ แต่เขาก็มีคุณ รักคุณ การเดินทาง คุณเหมือนเคยทำงานด้วยกัน อยู่ใกล้กัน พูดคุยกันเนี่ยค่ะ อยู่ใกล้กันมีความสุข การเดินทาง ใช้ชีวิตพูดคุยทำงานด้วยกัน เขาอยากบอกความในใจ ถึงคุณ คู่เสีย ไม่เป็นไปตามที่ต้องการที่คิดที่วางไว้ มุ่งหมายตั้งใจของคุณยังมีปัญหานะคะ เป็นคู่เสีย อยู่ใกล้กันแล้วมีอุปสรรคปัญหา แต่เขาก็อยากบอกความในใจถึงคุณนะคะ คุณกับเขาเป็นปัญหา มีปัญหา นำพากันไปเสียหาย มีอยู่ใกล้กันไม่ได้ค่ะ เป็นคู่ที่เสียหาย มีแต่ปัญหา เขาก็อยากบอกความในใจถึงคุณ ครอบครัว คุณเคยเป็นครอบครัวด้วยกัน เคยอยู่ด้วยกัน เคยใช้ชีวิตด้วยกัน เหมือนมีครอบครัวที่อบอุ่นเป็นสุข เขาอยากบอกความในใจถึงคุณ คนที่ทำให้คุณวุ่นวายใจนี่ค่ะ วิตกกังวลวุ่นวายใจ ทำให้คุณทุกข์ใจ วุ่นวายใจ ไกลกันห่างกันจากคุณ ทำให้คุณเสียหาย เคยอยู่ด้วยกัน ทำงานใช้ชีวิตด้วยกันนี่ค่ะ เป็นครอบครัว เขาอยากบอกความในใจถึงคุณ อยู่ลำพัง ไกลกันห่างกันนะคะ คุณกับเขา เหมือนอยู่ลำพัง อยู่ใกล้กันก็เหมือนอยู่ไกลกัน ห่างกันระยะทาง ควบคุม ผู้ควบคุม คุณกับเขาเหมือนมีอุปสรรคปัญหากันนะคะ มีอุปสรรคปัญหา ความเสียใจ แต่ก็ยอม คุณยอมเขาหรือเขายอมเนี่ยค่ะ ยอมอยู่ด้วยกันหลายๆคน มีไม่ ไม่คุณก็เขา มีคนมารักมาชอบมาก ก็ยอม ยอม ยอมที่จะเสียใจ ยอมที่จะ อยู่ด้วยกันหลายๆคน ยอมให้คุณควบคุมเขา เขาควบคุมคุณค่ะ การยอม ร่วมยินดี เขาก็ร่วมยินดีกับคุณ คุณร่วมยินดีกับเขา หรือเขาต้องการให้ คนรอบข้างร่วมยินดี ระหว่างคุณกับเขานะคะ ในการเฉลิมฉลองมีคนมาร่วมยินดี ไม่ต้องเป็นคู่ที่เสีย มีครอบครัวที่อบอุ่น ความทรงจำ คุณอยู่ในความทรงจำของเขานะคะ เขาไม่ลืมคุณ ความทรงจำที่คุณกับเขาเคยอยู่ใกล้กัน ใช้ชีวิตด้วยกัน ทำงานด้วยกันนี่ค่ะ คุณกับเขาเคยรู้จักกัน ใช้ชีวิต ไม่ทำงานก็เป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ แต่ตอนนี้ก็ไกลกันห่างกัน คุณยังอยู่ในความทรงจำของเขา เขาไม่ลืมคุณนะคะ มารับขวัญน้อง เขาต้องการที่จะมาหามาพูดมาคุยกับคุณนะคะ ความวิตกกังวลวุ่นวายใจ และเขาวุ่นวายใจวิตกกังวลเรื่องของคุณ แล้วเขา อยากบอกความในใจถึงคุณนะคะ เขายังไม่ลืม ยังมีคุณอยู่ในใจ อยู่ในความทรงจำ ไกลกันห่างกัน ไกลกันห่างกันไปคนละทาง แต่เขาก็ยังจับมือคุณไว้นะคะ ถึงความคิดหรือชีวิตที่ที่แตกต่างที่ไกลกันห่างกันนะคะ เขายังมีคุณอยู่ คนเก่า แฟนเก่า เพื่อนเก่า เขาอยากบอกความในใจถึงคุณนะคะ คนที่ชอบแกล้งชอบอำคุณ ลืม ลืมไม่ลง คุณกับเขาลืมกันไม่ลง ลืมไม่ได้ คุณ คุณลืมเขาไม่ได้นะคะ ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ